วิธีการทําให้คนไล่ตามความรักนี่มันมีสามสเตจหนึ่งยังไม่อินสองกำลังอินและสามเริ่มไม่อินความรักของคนอยู่สเตจนหนครับคือเขายังไม่อินคีย์คืออะไรครับคุณนะต้องทําให้เขาอินให้ได้ไปทบทวนอยู่ในสั่งรักกับปลุกเซ็กในการทําให้คนอินเมื่อเขาไม่มีเราเขาต้องรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้จิตวิญญาณหนึ่งในนั้นนะคือการที่คุณมอบของขวัญบางอย่างให้กับแฟนชิ้นหนึ่งแล้วมันทําให้เขารู้สึก ยึดติดกับคุณมันดีกว่าไหมอ่ะถ้าคุณเนี่ยอยู่เฉยๆและให้เขาวิ่งไล่ตามมันดีกว่าไหมครับคุณคุณนั่งตะใบเล็บไล่ฝ่ายทักมาหาคุณถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรักคนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอ e ีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับ แต่พูดไม่เป็นปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตามไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคําถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทําให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทําให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูความส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวียงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพวกอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลย สมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทําให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง90%ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ่อทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลางานวิจัยในปี2010เนี่ยนะการศึกษาบอว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับ หรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลา <c oughs> เพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นเออคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ย คุณต้องมีวิธีการคุยนะครับผู้ความรวบรวมไว้ในอ e ีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคาแต่ละคาแต่ละคําแต่ละคำเนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอ e ีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า5000ชีวิตนะครับเข้าใจไหมอีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ยมันต้องใช้คําพูดกระตุ้นไปที่นิวเคลียสแอคคมเบนครับนะคือการใช้คําพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้น ตอมที่ทําให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณคือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับคนติดสารเสพติดมันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทาให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณ ในทุกๆวันในทุกวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย4,900บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่990บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่แคปเจอร คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ l o v e under score ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูควมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคําพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคําพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่นิวเคลียสเอ็กซ์แคเบงครับคือมันทําให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณ บ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็แคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ l i n e แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสํหรับคลิปนี้สวัสดีครับ